ฮิปโปซิ่งสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าริทนะครับ โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เราจะมาดู รถรีโวรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆนะครับ ในจังหวัดเชียงใหม่ก็คือ เป็นรถที่เอาไว้ทำกิน เอางี้ดีกว่า สำหรับทางภาคเหนือนะครับ รถที่ขายเยอะจริงๆเนี่ยก็จะเป็นตระกูลนี้ครับคือหัวเดี่ยวนะครับ รีโวที่เป็นหัวเดี่ยวเนี่ย ถามว่าทำไมถึงขายดี เพราะว่าทางภาคเหนือเนี่ยมีการขนส่งสินค้ากันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นรถที่บรรทุกของกันเนี่ย ก็จะเป็นรถกระบะถ้าเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ขายเยอะมากๆ ก็จะเป็นตระกูลรีโวนะครับ ตั้งแต่จริงๆมันมาตั้งแต่สมัยวีโก้มาแล้วนะครับ ส่วนรีโวที่ขายดีจัดๆเพราะว่าด้วยเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ ต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับ ที่พัฒนาเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ โดยรุ่นที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นรุ่นกระบะตอนเดียวนะครับ หรือที่เรียกว่าหัวเดี่ยวนะครับ รุ่น 2.8 4 wheel เอาว่า4คูณ4ขับลุยได้นะครับ บรรทุกหนักได้นะครับ เอาไว้สำหรับเพื่อขนถ่ายสินค้านะครับ อาจจะเป็นพืชพันธุ์ทางการเกษตรอะไรที่อยู่ข้างบนนะฮะ เอาลงมาข้างล่าง ขาลุยนะครับจะชอบกัน โดยรุ่นนี้นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 704,000 บาทนะครับ ได้เป็น หัวเดี่ยวหรือกระบะตอนเดียวนะครับ เครื่องยนต์ 2008 4 wheel เอาว่าแรงๆเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 204 แรงม้านะครับ ปรับจูนเพิ่มขึ้นมาจาก 177 จาก 177 แรงม้าเป็น 204 แรงม้านะครับ แรงบิดตัวนี้เป็นที่ 420 นิวตันเมตรนะครับ โดยใช้รอบต่ำมากแค่ 1,400 รอบ แรงบิดสูงสุดก็มาแล้วนะครับทำให้ เราสามารถ ลุยอุปสรรคออกไปได้นะครับ แม้จะมีการบรรทุกอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาเพิ่ม อะไรมาบ้างนะครับ ด้วยดีไซน์ข้างหน้านะครับ ก็เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่ Revo 2020 ที่ปรับมานะครับ ก็คือชุดหน้าใหม่ทั้งหมด ไฟหน้าใหม่นะครับ กระจังหน้าใหม่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยรุ่นกระบะตอนเดียวเนี่ยจะได้เป็นสีดำนะครับ อันนี้สีดำๆเอาว่าไม่ได้ทำสีนะฮะ ด้วยสไตล์ของเขาเนี่ยก็คือเป็นรถเอาไว้ลุยนะครับ เอาไว้ทำงานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นโครเมียมเป็นอะไรมันสวยงามก็จริงนะครับ แต่เวลาทำความสะอาดต้องดูแลเยอะนิดนึง ส่วนพวกนี้ก็ ลุยๆกันไปเลยนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ตรงนี้เป็นล้อกระทะให้เหมือนรุ่นที่แล้ว แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของขนาดล้อนะครับ โดยจะให้เป็นขอบ 17 มาแทน นะครับ ใหญ่ขึ้นอยู่ที่หน้ากว้าง 225 นะครับ ทับ 70 นะครับ แล้วก็เป็นขอบ 17 ก็เพิ่มให้ วงล้อใหญ่ขึ้นนะครับ เอาไว้ตะกุยได้ง่ายขึ้น โดยรถประเภทนี้นะครับ จริงๆก็จะเป็นรถที่ ขนถ่ายสินค้าอยู่บนที่ทุรกันดารหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลมาก ถามว่าต้องเสริมแหนบต้องอะไรไหมก็แล้วแต่น้ำหนักบรรทุกนะครับ อาจจะมีการเสริมแหนบช่วยเพื่อรับน้ำหนักมากขึ้นนะครับ แต่ว่า ล้อเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นกระทะตันเล็กๆไหมอย่าง เหมือนรั้วซิ่งที่วิ่งไกลๆนะครับ ของตัวเตี้ยที่ 2.8 ทำรั้วซิ่งกัน อาจจะไม่ต้องอย่างนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่ารถใช้งานคนละสไตล์กัน สไตล์นี้ก็จะขนถ่ายสินค้าข้างบนนะครับ มีการลุยโคลนลุยอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็น 2.8 รั้วซิ่งเนี่ยก็วิ่งทางเรียบยาวๆนะครับ บรรทุกโหลดก็จะหนักกว่า ทีนี้นะครับ ในเรื่องของกระจกมองข้างอะไรก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็คือเป็นสีดำหมดเลยมือเปิดก็เป็นสีดำ เน้นความดุดันนะครับ กระบะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีตะขอ เหมือนเดิมนะครับ เป็น 5 ตะขอนะครับ ถ้าเป็นกระบะช่วงสั้นจะมี 4 ขออีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ทำเหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเกิดมีมาจะถ่ายให้ดูนะครับ เอาว่าเป็นกระบะ rare item นะฮะกระบะ4ขอ เดี๋ยวดูด้านนี้กันนิดนึงนะครับ ห้องโดยสารด้านในนะครับ จะเล่นเป็น ผ้านะครับ ส่วนเบาะนะครับ ให้ดูเบาะนิดนึง ด้วยเบาะนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นเบาะเขาเรียกว่าเป็นเบาะยาวนะครับ แต่ว่ามันแยกส่วนกันได้นะครับ แยกส่วนได้ แล้วตรงนี้ก็ ส่วนมากนะครับ ลูกค้าก็ ชอบเบาะแบบนี้ก็มีเยอะ เพราะว่าบางคนต้อง เอาว่านอนกันในรถอะพักผ่อนในรถนะครับ เวลาเราเหนื่อยๆนะครับ ก็จะนอนได้ง่ายกว่า เพราะก็คือเรานอนราบไปเลยนะฮะ ตั้งแต่คนนั่งมาถึงตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบาะแยกเป็นเบาะคู่เหมือนกระบะแคปนะครับ บางคนก็ชอบนะครับ แต่บางคนก็ อาจจะไม่สะดวกกรณีที่มีคนที่3นั่งด้วยนะครับยังมีเด็กนั่งด้วยอะไรประมาณนี้ถ้าเบาะพวกนี้มันจะนั่งตรงกลางได้คนหนึ่ง นะครับ เครื่องเล่นนะครับ มีการปรับเปลี่ยนมาด้วยนะครับ ตรงนี้ ก็คือถึงจะเป็นกระบะตอนเดียวนะครับ แต่ทางโตโยต้าก็ให้ เครื่องเล่นเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นแคปรุ่น4ประตูก็ได้เครื่องเล่นเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ได้หน้าจอทัชสกรีน พร้อมกับ มีตัว T-Connect ให้ด้วยนะครับ มีตัวกล่อง GPS เอาไว้ ติดตามรถได้ด้วยว่ารถอยู่ที่ไหนนะครับ ช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงผ่านแอปพลิเคชัน T-Connect ในมือถือ ลองขอนั่นนู่นนี่ได้นะครับ เจ๋งเจ๋งมากๆนะครับ กับรถ เขา เอาว่ารถเราอย่างเจ้าของธุรกิจนะครับ ออกรถรุ่นนี้ไปก็สามารถ tracking ได้ว่าเฮ้ย ลูกน้องเราเอารถไปขับที่ไหน นอกเส้นทางหรือเปล่า ใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ขับเป็นยังไง เราสามารถดูพฤติกรรมการขับขี่ได้นะครับสำหรับออกธุรกิจองค์กรนะครับ แต่ถ้าเป็นคนใช้งานส่วนตัว รถส่วนตัวก็เอาไว้ติดตามรถตัวเองได้นะครับ มีประโยชน์จะได้สบายใจว่ารถอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้ารถหายก็ขอติดตามรถได้นี่ก็ โจรก็เหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะเราสามารถติดตามรถกันได้แล้วนะครับ โอเค เก๊ะสองชั้นนะครับ นี่ เหมือนเดิมนะครับ ที่วางแก้วนะครับ มีให้ อันนี้เป็นจุด ที่เด่นๆอยู่แล้วนะครับ ของทางโตโยต้าที่มีมาตลอด ชุดแอร์นะครับ เป็นนิปปอนเดนโซเย็นเร็วเหมือนเดิมนะครับ เป็นแอร์บิดก็ง่ายต่อการใช้งานนะครับ ส่วนตรงนี้ด้วยเป็น 4 wheel นะครับ ก็จะมีนี่ครับ ตัว 4 wheel ที่เป็น Shift on the fly เป็นไฟฟ้านะครับ เหมือนตัวที่แล้ว ขับ 2 ขับ 4 ความเร็วสูงนะครับ แล้วก็ 4 low นะฮะ ข้างล่างนี่ครับ ออปชันตัวนี้ นี่ปุ่มนี้นะครับ เป็น diff lock นะครับ diff lock ก็เอาไว้กรณีที่ต้องการล็อกแกนล้อ ล็อกเฟืองล้อ ทั้ง 4 นะครับ ให้วิ่งไปพร้อมๆกัน ป้องกันไม่ให้ติดลมนะครับ อันนี้ก็สำคัญ ด้วยเกียร์ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับ ก็จะแตกต่างกับตัว 2.8 เตี้ยนิดนึง 2.8 เตี้ย รถที่บรรทุกโหลดหนักตัวนั้น จะเป็น 5 เกียร์นะครับ แต่ 4 wheel ได้ 6 เกียร์นะครับ เหมือนตัวที่แล้วเลย พวงมาลัยนะครับ เรือนไมล์จริงๆก็เอาว่าเหมือนเดิมนะฮะกับก่อนตัวหน้านี้ แต่ว่าที่ปรับเปลี่ยนคือหน้าจอนะครับ ที่ได้ดีเด่นๆขึ้นมาเลย แล้วก็กระจกอะไรก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ ไฟฟ้าแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันนิดนึงนะครับ ด้วยกระบะบรรทุกนะครับ ของรถประเภทนี้ก็จะใหญ่ แล้วก็ยาวกว่ารถปกตินะครับ ยาวกว่ารถแคปรถ4ประตู มีสัญลักษณ์4x4นะครับ พร้อมกับ diff lock นะครับ ในด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีเปิดของตระกูลกระบะตอนเดียวนะครับ ก็คือจะเป็น หูล็อกนะครับ ซ้ายขวาจะไม่ใช่ตัวเปิดเหมือนกับรถแคปนะครับ อันนี้ก็ล็อกเข้าไปเลย นะครับ liner จริงๆเขามีให้นะครับมาคุยกันได้นะครับ ของแถมอะไรพวกนี้มีอยู่แล้วนะครับ นี่ด้านท้าย คันนี้เป็นสีเทาดำตระกูลตอนเดียวเนี่ยเขาจะมีให้สีขาวนะครับให้เลือกสีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาดำนะครับ3สี สีนี้ก็จะเป็นโทนสีที่ค่อนข้างจะเข้มที่สุดแล้วนะครับ ออกแนวดุๆนิดนึงนะ สวยงามเลย เอาว่าถ้าเกิดว่าคนไหนชอบนะครับ เอาไปแต่งออฟโรดเอาไปแต่งเล่นก็ได้นะ สำหรับคนที่ชอบขาลุยนะครับถึงเราจะไม่ใช่เป็น เกษตรกรหรือไม่ได้เป็นคนที่ต้องขนถ่ายสินค้านะครับแต่ถ้าเกิดชอบรถแนวไปลุยๆนะครับคันนี้ก็จริงๆก็ตอบโจทย์เล่นได้นะครับ สามารถไว้ขนของได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบ หัวเดี่ยวหรือตอนเดียวที่มันสั้นลงเนี่ยก็ต้องรอดูสีขอนะครับแต่ตัวนี้ความเจ๋งของมันคือมัน 2.8 4 wheel นะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ยิ่งเครื่องใหม่ด้วยกินน้ำมันน้อยลงนะครับ หัวฉีดเป็นของ iArt นะครับเป็นของ Denso นะครับ iArt ให้ดูข้างในเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ โอเค นี่ครับเป็นไฟฟ้าหมดแล้วครับ กระจกมองข้างแล้วไฟฟ้านะครับกุญแจก็เป็น jackknife key นะครับเป็นมีดพับนะครับ โอเค รถแนวนี้รู้อยู่แล้วนะครับเอาไว้ เน้นใช้งานนะครับทำกินจริงๆมีประโยชน์ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะพาไปดูกันอีกนะครับสำหรับ Revo รุ่นอื่นๆที่ เพิ่มกันมาเรื่อยๆทยอยมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ